ไม่เคยสร้างความผิดหวังแม้แต่เที่ยวเดียว มาดูเที่ยวนี้สนามนี่ระเบิดเถิดเทิงแน่นอน ดูแค่ฝีพายนะครับฟึบฟึบฟึบมานี่ก็ดีใจแล้ว
โอ้จะกายย้อนหลังยังเป็นตัวเด้น้อยจะว่ากันเด้อ
เป็นหน้าที่ของชลวันสิงห์ลีโอ เจอกับหง
แก้วป่าครับ
แก้วป่าท่านผู้ชมโรยลงมาช้าๆ เอาเล่นง่ายเลยนะครับ
ครับสำหรับพี่น้องเรือหงแก้วป่านั้นเป็นพี่น้องจากบ้านนาใต้แขวงคำม่วนคำสปป.ลาวชุบฝีพายสอนสมชัยครับแก้ไหลลินครับ โดยผู้จัดการสมชัยในหัวชื่อบัณฑิต นายท้ายชื่อแก๊กแล้วก็เป็นพี่น้องจากเมืองท่าแขกจากแขวงคำม่วน แล้วก็สุดยอดคนที่ประสานงานพาทีมเรือจากสปป.ลาวมาให้พี่น้องพวกเราได้ชมยกยอดให้ท่านดวงใจนานากับลิขิตสุขพิบาลครับสุดยอดครับ
โดย
เอาหมอลำ อวยหนามาสิท้ายลูกยังบาดกัน
เสด็จพี
อวยหนามาสิท้ายลูกไผ่
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือทั้งสองลำตอนนี้ตั้งลำแล้ว พญาชาละวันสิงห์เรียวครับเริ่มตัดเชือกของเรือยาวใหญ่ ใครชนะทั้งสองเที่ยวเข้าชิงนะครับใครแพ้ไปชิงลำดับที่3
ครับผม เอาละครับเอา มาแล้วจ้า
เอาเลยคู่นี้ออกมาครับเดี๋ยวทันใจไว้ทันตามพระสุธาแต่กระสานสารเป็นอัดเถอโบโชสเต็ปออกแรงเต็มที่ออกมาเต็มแรงแทงเต็มสุดไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครเที่ยวนี้ใส่กันมาเที่ยวนี้ว่าไม่มีคำว่ารถหลาบาซองน้ำก็ต้องออกตามหลังขอละพี่น้องเลยไม่ใช่พระวัดสิงห์โอพยักไว้จากจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรแห่งเมืองชาละวันวันนี้เดินใส่กับพี่น้องหงแก้วป่าพี่น้องจากสปป.ลาวใส่กันมาที่ที่ว่าน้ำแตกกระสานสารเสร็จตลอดกันได้แล้วผู้ก็แรงงานมาเรือไทยเลยทีเดียวละจ้า
ที่ทางครับมาดูตอนนี้เสือมันเปรียบที่ของแก้วป่าตามที่ ผ่านตัวไปจังหวัดหนีจังหวัดหนีจังหวัดหนีของแก้วป่าตามที่เขาคนตัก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 นี่ตักคนตักนี่จังหวัดหนีออกมาจังหวัดหนีออกมาจะหนีรอดความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
เอาจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยสุดที่โถก็ไม่ยอมครับผมจะมาก็จะผูกอีถูกอีแบบนี้ที่กันมาต่างคนต่างที่ต่างคนต่างพาต่างคนต่างเบี้ยต่างความ ผมแก้ปากผมแก้ปากสุดเถอะนาวาสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
จากช่างหลังเพชรพัชรไทยรามทิพย์ แล้วก็อัครมงคลพี่น้องจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี มีปลาแพบแซบหลายไม่เกี่ยวกับปลาหมอคางดำนะครับไม่เกี่ยว นี่เขาบอกว่าตัวเต็งในสนามครับเพชรพัชระ ส่วนที่นี่เป็นตัวตึงนั้นพญาชาละวัน ลอยแล้วลงมา เอาแล้วครับตีกันเคียงคู่แบบมืออาชีพ
ก็เรียกได้ว่าอัครมงคลบอกว่าพยายามหนีแล้วแต่เมื่อมันหนีไม่ออกครับด้วยวงจรต้องมาเจอกันเอาแล้ว มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเรือคู่นี้ครับเป็นการแจกยาวและยาวใหญ่เพชรพัชรไทยน้ำทิพย์อยู่ในร่องน้ำสีแดงกับอัครมงคลราชธานีในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมากันเรือเตือนเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายเอาเลยเอาละวะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
โอ้โหจ้าจ้าก็ไม่รู้ครับตอนนี้400 เมตรผ่านไปแล้วครึ่งทางอยู่ที่3พร้อมเป็นผู้ช่วยจะอยู่ที่ร่องน้ำสีแดงพบกับรักมงคลอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างมีต่างคนต่างทะเยอทะยานเปิดไปพายเข้าเกมหนึ่งเกมสองเข้าเกมสามหนีเกมสี่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับร่องน้ำแดงพยายามจะสับแข้งนี้รับจากแข้งนี้พยายามสับมันพยายามสับขาลอกต่อมันไม่ทำแล้วลงเรือพยัญชนะกันเจนี่ไม่การส่งตามใส่กันตาตาใส่กันตาตาหนีไปหนีไปสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย เลยว่าระหว่างสปป.ลาวกับพี่น้องจากจังหวัดพิจิตร ใครจะเป็นหมูสนามจริงใครจะเป็นสิงห์สนามซ้อม
ใช่
ถ้าเป็นสิงห์สนามจริง ก็จะมีโอกาสได้ชิงนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทั้งคู่โรยตัวลงมาช้าๆดู55อีกเช่นกัน เป็นหน้าที่ของหงแก้วป่าครับท่านผู้ชม เจอพญาชลวัน เอาแล้วโรยตัวลงมาช้าๆ
ลอยลำลงมาแล้วครับ
ว้า
ลอยลำลงมาแล้ว ร่องน้ำ โทรศัพท์มาดังมาดูแท้ มันเสียวยังครับปู่
วายจะว่าตั้งซา
ไปบอกกับโทรศัพท์ไปพี่ไหม
บ่ให้ขันบ่รับบ่วางสั่นล่ะ
บ่แม่นแก่งคอเซ็นเตอร์โทรมาหาหัวหน้าบอก
มันข้อเส้นเตอร์มันใครเหรอเช่ยซุ่มแกงข้อเส้นเลขนี่แหละมันโทษ
เอาละครับท่านผู้ชม เวลาก็ถือว่า ยังรักษาได้ดีครับขอบคุณพี่น้องชาวเรือด้วยที่ช่วยกันรักษาเวลานะครับ พวกเราก็อาศัยพวกท่านนะครับ
สร้างพี่น้องสร้างขี่รถสร้างขี่รถ
โอ้ยบ้านนอกเลย
คู่นี่เนาะ
ท่วงมาสร้างวันนี้ไหม
ว้ายสร้างของจะยางเนาะนี่สร้างขี่รถเนาะ
เอาละครับนี่แล้วท่านผู้ชม เป็นเที่ยวของ หงแก้วป่าครับ เจอกับพญาชาละวันสิงห์ลีโอ เอาแล้ว เสื้อแดงๆกับเสื้อของทางสลักสี
ถูกต้อง
นิ่งแล้วท่านผู้ชม
ฝากพี่น้องครับเรือของแก้วป่านั้นเป็นเรือของพี่น้องที่เดินทางมาจากสปป.ลาว นะครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันครับ โดยคนที่ติดต่อนำเรือมานั้นยกให้ครับด้วยความชื่นชมนั่นคือลิขิตสุขพิบาลครับ
นั่น
ไออย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทร์แม่น้ำโขงขวางกันมาสาวสัมพันธ์จักกะหน่อยคนสวยน้องเหนียคนงามน้องเหนีย
นัก เวียงจันทนามโขงขวางกั้น
สร้างเกิดท่านเราเพ่งนี่ไหม้
นำโข
โอ้
งไหล หลัง
เสื้อเราเข้ามาเท่า ถ้ากันลองเพ่งจะได้ไปลองกระปังเหมือนเราหล่น
ใส่คำว่าสุภาพ
โอ้วัชรา ตั้งเงิน
เอาแล้วครับท่านผู้ชมเสียงตรีตาของดังขึ้นมาแล้ว
พื้นขึ้นมากก็บอกโลดในการ
ในช่วงกลาง
เพราะหนักกันนั่งแบบไรเงี้ยโยนโยนกูสั่ง
บักนักเล็กเล็กขูดชา
นักเล่นสเตอร์รถต้องโซ่
เงืดเขาเลย
นิสัย
นั่งเหงานั่งมุกมุกอยู่วันแต่สั่งตาเดียวเมาเมาอยู่หัว
อันหัวหน้าอันคุณลุงกับคุณป้าปีที่แล้วนั่งอยู่นี่แล้วไปทางไหนเหรอ
เฮ้
อยู่ใต้สะพานทุกปีทุกปีไหม
เอา แต่จะไปถามหาเพื่อนพอ
มันจะมาหล่ออารมณ์หลายเด้อ
มีแม่น้ำออกกิน
เนี่ยกระแทน้ำกระทวงเขากูสูเติบอยู่ดิ
ได้ป้า เดี๋ยวกันได้เจอหน้า
อ้าว
ท่านกำนันธวัชชัยแล้วครับ
กำนัน กัตวัฒน์ชัยศรีขันเขาเอาเงินมาให้กับทีมงานลูกคุณเปิดรถเดียวครับ
สุดยอดครับโอ้ขอบคุณท่านกำนันธวัชชัยโอ้โห
เอาถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
นี่แหละของแท้
เชดอกไม่ใช่บาท
โทรศัพท์ถ่ายภาพใหม่
30,000 กีบ
อันน้องเกม
เอาขอบคุณแกเอาแสดงเดี๋ยวพี่แกแชมป์ด้วยขอบคุณแชมป์แชมป์นะครับ
ขอบคุณท่านกำนันธวัชชัยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ให้กับทีมงานลูกคุณเปิดรถเดียวครับ300,000
โอ้
กีบ
โอ้
กำลังเริ่มต้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ไปไม่ได้นะต้น
ในยกที่หนึ่งนั้น ยกที่หนึ่งนั้นนะครับชาละวันนะครับลีโอนั้น
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูล่องถ้วยสายในวันนี้ผมแก้วปากกับชาละวันใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซอเส้นเดี๋ยวกระจายขายเป็นหมดเลยคืนนี้มาดูพี่น้องเลยคุยกันไม่ลงตัวแล้วใส่กันมาแบบจะจ้าจะจ้าจะจ้าแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้เรือทั้งสองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วนี่คือเด็กภาคกลางทั้งสองคนเป็นผู้บรรยายกับเที่ยวนี้มาดูช่วยไอ้หนุ่มหน้าหมดผลจากสปป.ลาวเริ่มจากสายน้ำแต่กระสานสามเจ็ดฟ้าขับรถผลขับรามฟ้าสถานที่สะเทือนขับเกิดดูแลกันสะเทือนสติถึงสตกแบบยาวๆสาวลึกเอาละเว้ยเอาละว่ายังกินกันไม่ลงละแกเอ้ย
เอานะครับ120 เมตรสุดท้ายจะมีเที่ยวที่3แน่นอนมาดูช่วงใช้ประมาณจะดีรอดปลอดภัยรู้ว่า6แก้ปากแล้วจะสามารถแก้มือได้ไหมหารู้นะครับตอนนี้หนีขึ้นมาจังหวะหนีขึ้นมา6แก้ไปตามที่อยู่6ชนะวัช จะยอดปลอดภัยครับผมหรือไม่ชนะจะยอดปลอดภัยหรือไม่หกแก้มาสามที่ตามซื้อและแล้วก็
เข้าเส้นชัย
มาแล้ว
เต็มเต็มแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับเรือคู่นี้คู่ขี้สูสีครับหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายยังดูไม่ออกยังมองไม่ถูกว่าไปเป็นไปเอาแล้วใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมจะจับไปถึงไหนครับเพชรรัตน์เพชรรัตน์มันอยู่ลูกน้ำเงินรักอัครมงคลนั้นดูดูสินะถูกกี่ถูกกี่เบียดหนีกี่เข้ามาว่ายังไงเพชรรัตน์จะยอมให้เบียดหนีกี่บ้างอัครมงคลจะสู้ได้หรือไม่ได้ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วตอนนี้ก็ปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ขอต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนายกไข่มุกครับ
อัครมงคลนั้นรับผิดชอบรูน้ำสีแดง เป็นเรือที่เดินทางมาจากบ้านหาดคูเดือ ดูแลครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับรับผิดชอบรูน้ำสีแดง วันนี้โคจรมาพบกับ พี่น้องฝากฝั่งลำน้ำโขง ในนามของ หงแก้วป่าครับอาจารย์ครับพี่น้ำจากสปป.ลาว โดยมีท้าวรกับท้าวตั้มเป็นคนนำทีมงานมา
ครับผม
เที่ยวนี้บอกไว้ก่อนครับ เที่ยวเดียวจบนะครับ ไม่มีคำว่าอุทธรณ์ไม่มีคำว่าสงสาร
ครับผม
ไม่มีคำว่าต่อรอง ชนะได้ลำดับที่3แพ้ ได้ลำดับที่4เหลือทั้งสองลำลอยลำมาแล้วอาจารย์หลุย
เป็นความประสงค์ของชาวเรือเองครับว่าขอเที่ยวเดียวจบไม่ต้องมีการเปลี่ยนร่องน้ำ เป็นหน้าที่ของหงแก้วป่า ร่องน้ำสีเหลืองครับ อัครมงคลราชธานีร่องน้ำสีแดงโรยตัวลงมาช้าๆโรยตัวมาช้าๆครับขอบคุณท่านนายกทั้งสองด้วยขอบคุณท่านสจประสิทธิ์นะครับขอบคุณท่านเลขาขอบคุณท่านอภพลเจ๋งเสกครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ขอบคุณจริงๆด้วยเอาละครับนิ่งแล้วนิ่งแล้วพี่น้องจ๋า
เราจะประชันการฟังเสียงหวานๆของนายกทั้งสององค์กร
ใช่
ในการบรรยาย อัครมงคลร่องน้ำแดงแก้วหงป่าร่องน้ำสีน้ำเงิน
ครับ
ไม้แรกเป็นท่านนายกอบจ ไม้ที่สองจากนายกเทศมนตรีกำมะลาไสย เชิญครับ
มาแล้วจ้า เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วแต่ท่านนายกยังเขินอยู่ไม่เป็นไรใส่ต่อจากผมเลยครับท่านผู้ชม
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วร่องน้ำสีน้ำเงินหงแก้วป่านะคะปะทะร่องน้ำสีแดงอัครมงคลตั้งไถเป็นไถค่ะพี่น้องซอยกันเอ้า บึ้นจับบึ้นจับบึ้นจับบึ้นเอาเอาเอาภาคแบบนี้แหละค่ะเอาเอาเอาเร็ว เร็วเร็วเร็วอัครมงคลหงแก้วป่า
เริ่มขยับขยี้เริ่มตีกันมาใส่กันมา
ค่ะ ค่ะบึ้นจับบึ้นจับบึ้นจับบึ้นเอา เอาสู้เร็วล่องน้ำสีแดงอัครมงคลล่องน้ำสีน้ำเงินหงแก้วป่านะคะใครเป็นใครผู้ใดเป็นไปไหนผู้ใดเป็นไปไหนเอาเอาเอาบึ้นจับบึ้นจับบึ้นจับบึ้นเอา
สุดท้ายก็
ว้า
เข้าเส้นชัย
สีสันค่ะสีสันค่ะเป็นสีสันให้กับการแข่งเรือนะคะปีที่แล้วก็ได้ขึ้นมาอยู่แต่จำบ่ได้อยู่ว่าภาคอันใด
ครับผมขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ลำดับต่อไป
ท่านนายกว้าย จะมาทำท่าคืออะไรเธอนางหมอมหมัก
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน
ขอบคุณ ครับผม
55 ฝีพาย คู่ชิงอันดับที่ 3 ระหว่างเรืออัครมงคลราชธานีร่องน้ำแดง กับเรือหงแก้วป่าร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดง คือเรืออัครมงคลราชธานีเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ทุกสายตามองไปที่จุดปล่อยครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภท55ฝีพายที่ทุกคนหาดูยากเสียเหลือเกิน เป็นหน้าที่ของเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำสีแดง เจอกับ พญาชาละวันร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาพี่น้องชาวเรือครับเป็นดาบี้แบทของจังหวัดพิจิตร เดินทางมาจากถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือประเพณี พระเครื่องดีพ่อเงิน เพื่อเทินเบิงสีไฟ ศูนย์ร่วมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าควาย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวันครับเป็นดาบี้แบทของจังหวัดพิจิตรครับอาจารย์ครับที่นี้
นี้ทั้งนั้นครับปีนี้ พี่น้อง ได้ใจคณะกรรมการจัดการแข่งขันมากฝนตกก็ยังอยู่กับพวกเรา ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองครับใครปรบมือขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณเรือที่เดินทางมาจากสปป.ลาวด้วยนะครับผมแก้ป่าขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย นะครับพี่น้องจากแขวงคำม่วน นะครับสบายดี
ก็สบายดีสิมาบอ
สุดยอดบอกพนักคนไทยกับมาคือกัน
ขอเสียงพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับปรบมือเป็นเกียรติให้พี่น้องจากสปป.ลาวเลยครับ
โดย
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องจากจังหวัดอุบล
ขอบคุณแฮง เรือบ้านคอยเรือบ้านคอยเหมือนดอกบัว
ไป ที่อุบล เจอแต่คนงามงาม
เจอแต่คนงาม
สุดยอดครับ เอาละครับเที่ยวนี้เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองพิจิตรเมืองชลวันไกรทอง หนึ่งไม่มีสองต้องเที่ยวนี้ เสือสองถ้ำอยู่ด้วยกันไม่ได้
นอกจากตัวผู้กับตัวเมีย
ไปก็ได้มาเสียสองโถเดี๋ยวก็มาเสียสองทับ
บอก
โอ้ นี่เขาฟังประชัดนี่อะไร
ก็พยายามอธิบาย
ตื่นขึ้นมาโกกโลกเก่งเล็กเขาว่าไปเอาโลด
ว่าใช่สิ
ซุ่มนักเลงเหล็กขูดช่าง
นาย พกอย่างพกผ้าพกสเตอร์รถวัน
ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานที่สนามลำน้ำปาวอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ปี 68 จะจัดยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งให้ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าเดิมใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่นอน
เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศโรยตัวลงมาช้าๆท่ามกลางสายฝนท่านผู้ชม
แต่ว่าเรือใหญ่คือไพ่สี่คนคือไพ่ไปได้จะได้ยังไง
ก็จะลืมครับ ไม่สวมหมวกก็กางร่มมีผ้าก็แม่พยายามคุมศีรษะเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดเอาเป็นห่วงเป็นใยครับเป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชม ถ้าจะพูดเหมือน ท่านนายกอบจบอกว่าไม่ใช่หมอ
ใช่ แต่
เป็นห่วงครับ
ไม่ได้เป็นหมอแต่ก็เป็นห่วง
ครับผม
แม่คำพูดคำจาสุดยอดครับสมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม
ในบ้านเมืองของเรา
ขอบคุณท่านด้วยเพราะเมื่อกี้ท่านขึ้นมาพร้อมท่านเลขานะครับท่านพิรันนะครับแล้วก็มีท่านประสิทธิ์ นะครับแล้วก็ยังมีท่านอรรถพลเจียมพิเศษพร้อมทีมงานเมื่อกี้ขึ้น
มันเคยเดินปีนั่งไหสิออกจากบ้าน
นี่ละเขาจะกันว่าเมืองกาฬสินธุ์ เมืองความสนุกสนาน
เอาเลยครับผู้ชม ตาทุกดวงมองไปที่จุดปล่อยครับทางด้านที่ตะวันตกของสนาม ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม แม้ฝนจะตกแต่ยังโชคดีครับไม่มีลมฟ้าก็ไม่ร้อง ช่างเป็นใจเหลือเกิน อบอุ่นครับ แข่งเสร็จกลับไปบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าครับทำตัวให้สบายๆร่างกายอบอุ่นครับ ทุกคนมีความสุขมากมายครับกับการชมเรือวันนี้ จากวันนี้ไปคงจะอีก 1 ปีครับ คงจะเจอกัน อำเภอกำลังว่า มาแล้วจ้า
เอาเลยเอาแล้วว่าออกมาก็ชิงเรื่องเป็น55หมายผายประเภทยาวใหญ่ไม่หลีไม่หลอไม่พอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใจมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่หมดปีกันมาเป็นจ้าก็เลยทีเดียวมาดูสิว่าเรือที่เป็นธรรมดาเป็นนาว่าเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์ที่ลงน้ำสีแดงเกี่ยวกับพญานาคสิงห์เลโอขิงทุนประเทศสมเด็จพระเทพพระราชสามพุทธกุมารเริ่มจะหมดเริ่มจะมีมันจะมีว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายใส่กันมาแบบว่าน้ำแตกกระสานซาเสร็จเลยทีเดียวเลยจ้า
ป่าเป็นขึ้นจากครับจับดูครับเพชรชนะจะลงน้ำสีแดงพบกับแชมป์มาดูลงน้ำสีน้ำเงินจะคู่กี่สูสีดูดียังดูออกมาถูกแบบนี้เพชรชนะได้เปลี่ยนนิดเพชรชนะได้เปลี่ยนนิดจับจับที่จับที่จับที่เอาขึ้นไปเพชรชนะหนีเพชรชนะหนีชนะที่จะจี้รอดผ่านหรือไม่รอด
เอาแต่ท่านผู้ชมจะได้แล้วเพชรรัตน์จะหนีได้แล้วว่าชาละวันก็ไม่ยอมชาละวันขีดโถก็ไม่ยอมผูกกี่ทุกกี่เบียดนี้กี่ก็มาต่างคนต่างที่ต่างคนต่างพายและสุดท้ายก็
รอด
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน เรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย คู่ชิงชนะเลิศเที่ยวที่ 1 ระหว่างเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดง กับเรือชาละวันสิงห์ลีโอ วิสุทโธนาวา ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสิน ให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
แล้วก็พญาชาละวันสิงห์ลีโอครับ
ใช่
ถ้าอยากเสร็จแล้วก็ไป standby บนจุดปล่อยแล้วก็แข่งขันกันลงมารอบกลับสายน้ำ
ท่านหัวหน้าศึกษาครับท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพรักครับ นี่คือมืออาชีพครับเพชรชนะ ไปยังจุดปล่อยเพื่ออรรถรสของการชมขอให้ท่านผู้ชมครับปรบมือครับให้กับมืออาชีพครับ สุดยอดครับ นี่แวะเติมถ่านเฉยๆฮะ ทีมงานมืออาชีพครับบอกว่า
แหงเข่าแหงรอ ยอมรับเล่าอีดี
โอ้ยเป็นยังไงก็ต้องเรื่องเข้ามาเท่าดิ นั่งหลับก็ได้ค่ะ
เบิ่งเรือเบิ่งเรือไป จม
ว่ามันจมครับโอ้พี่น้องฟัง ไปสนามใดกับตั้งศิลพี่น้อง ความกดดันบางครั้ง มองว่าเราเป็นผู้หญิงประเภทสอง ออก มาแล้วจ้า
เอาเลยเอาแล้วครับฝนจะตกแดดจะออกหมอกจะลงตอนนี้ไม่สนใจแล้วสองลำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวบูกันแหลกหลานมาแล้วใส่กันมาสวยงามพระรามแปดใส่กันมาจะ เลยทีเดียวเลยจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูที่ว่าจะมีที่ที่สามได้ดูไหมดูที่ว่าวันนี้ชัยวันจะแก้คืนได้ไหมวันนี้ชัยวันไปอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเพชรพัชระอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินซึ่งจะมาแล้วในทีนี้จะมีที่ที่สามไปตอนนี้เปิดไปภายหงายเข้าเกียร์ซี่กระชากเกียร์ห้าหนู ถูกกันไปชาละวันเปิดไปพายกันมาแล้วว้าว
ไม่ ธรรมดานะทุกผู้ชมแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องคำรามขนาดไหนก็ไม่ได้ใส่กันพยายามขยับไปนะขยับไปนะขยับตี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 ดังเดินเดินดังเดินตั้ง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 
เอา เอาแล้วว่าตอนนี้เพชรพัชรพยายามฉีกตรงนี้ไปแล้วแล้วก็สุดท้ายก็ปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
ว้า
เข้าเส้นชัย
ว
บางแผลเลือดเกินมั้ง
นั่งนี่นะครับ นั่งติดลมนะครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเรือชาละวันสิงห์ลีโอวิสุทโธนาวาร่องน้ำแดงกับเรือเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ท่านสุรักษ์ครับ